สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาพบกันกับ JK ในวันนี้เรานำเสนอให้ชมเป็นรถเงินผ่อนค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ กับรถ Mazda ค่ะ Mazda 2 ปี 13 สีขาวตัวท็อปค่ะ จดทะเบียนในปี 2014 นะคะ เป็นรถเก๋งมือ 2 เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ 1,500 ซีซี พวงมาลัย power ขับขี่ได้สบายค่ะ มีเครื่องเสียงคู่รถมาด้วยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่าน ผู้ขายรับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือนนะคะ หรือ 5,000 กิโลเมตรค่ะ เลขไมล์วิ่ง 210,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทค่ะ รถบ้านสภาพสวยพร้อมใช้พร้อมขับประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 3,800 จำนวน 60 งวด หรือจะผ่อนเดือนละ 4,500 บาท 48 งวด สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ โทรปรึกษาสอบถามกันเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ